เลือดหยดลงบนพื้นทรายร้อนในค่ำคืนที่เงียบสงบของดูไบ แสงจันทร์สาดส่องเงาของร่างที่นอนนิ่งอยู่บนชายหาด กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นเกลือจากทะเลลอยมาในอากาศ ลมอุ่นพัดผ่านแต่หัวใจของนารีเย็นเยือก นารีมองร่างของสามีใหม่ด้วยความสั่นเทาในมือ เพียงสามวันหลังจากแต่งงานทุกอย่างพังทลาย งานแต่งงานที่กรุงเทพเต็มไปด้วยรอยยิ้มและคำ แต่ที่นี่ในดูไบความลับเริ่มคลายตัว นารีรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องจากเงามืด บางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในความมืดของคืน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าบนทรายแต่ไม่มีใครปรากฏ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกจากอก เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าทุกอย่างยังดูสมบูรณ์แบบ พวกเขาเช็คอินที่โรงแรมหรูใจกลางดูไบ ห้องพักเต็มไปด้วยกลิ่นดอกไม้และแสงเทียน วิวเมืองยามค่ำคืนสว่างไสวจากหน้าต่างกระจก ชัยสามีของเธอยิ้มกว้างขณะจิบแชมเปญ เขาพูดถึงอนาคตที่สวยงามด้วยน้ำเสียงมั่นใจ นารีพยักหน้าแต่ใจของเธอหนักอึ้ง ความลับที่เธอเก็บไว้เริ่มกัดกินจิตใจ หนึ่งปีก่อนเธอพบชายแปลกหน้าที่กรุงเทพ เขาเป็นชีคจากตะวันออกกลางผู้มั่งคั่งและมีเสน่ห์ ชื่อของเขาคืออัลวาลิดชายที่มีดวงตาดุจเหยี่ยว เขาสัญญาจะมอบโลกทั้งใบให้กับนารี นารีตกหลุมรักแต่รู้ว่าไม่ควร ความสัมพันธ์ของพวกเขาซ่อนอยู่ในเงามืด อัลวาลิดส่งข้อความถึงเธอก่อนงานแต่งงาน เขาบอกว่าเขาจะตามเธอไปทุกที่ นารีคิดว่าเธอตัดขาดจากเขาได้แล้ว แต่ข้อความล่าสุดของเขาทำให้เธอสั่นสะท้าน ฉันอยู่ในดูไบ และฉันรู้ทุกอย่าง ข้อความนั้นมาถึงเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุ นารีไม่บอกชัยเรื่องนี้เลยสักคำ คืนนี้พวกเขาเดินเล่นบนชายหาดส่วนตัว ทรายนุ่มเย็นใต้ฝ่าเท้าของนารี เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในหูของเธอ ชัยจับมือเธอแน่นพูดถึงแผนการท่องเที่ยว เขาอยากเห็นทะเลทรายยามพระอาทิตย์ตก นารียิ้มแต่ใจของเธอว้าวุ่น บางอย่างในอากาศรู้สึกผิดปกติ เงาดำเคลื่อนไหวใกล้ต้นปาล์มข้างหน้า นารีหยุดเดินหัวใจเต้นแรงขึ้น ชัยถามว่าเธอเป็นอะไรด้วยความเป็นห่วง เธอโกหกว่าลมเย็นทำให้หนาว แต่ความจริงคือความกลัวครอบงำเธอ เสียงฝีเท้าบนทรายดังขึ้นอีกครั้ง นารีมองไปรอบตัวแต่ไม่มีอะไร ชัยหัวเราะบอกว่าเธอจินตนาการไปเอง เขาดึงเธอให้เดินต่อไปตามชายหาด แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำราวกับเพชร แต่ความงามนั้นไม่ทำให้เธอสงบลง นารีรู้สึกถึงสายตาที่มองจากที่ไหนสักแห่ง บางสิ่งกำลังรอคอยในความมืด ชั่วโมงต่อมาชัยล้มลงบนทราย เลือดไหลจากบาดแผลที่หน้าอกของเขา นารีกรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน มือของเธอเปื้อนเลือดขณะพยายามช่วยเขา เธอมองรอบตัวเงามืดหายไปแล้ว มีเพียงเธอและร่างไร้ชีวิตของชัย กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นทะเล หัวใจของนารีเต้นแรงจนเจ็บปวด เธอหยิบโทรศัพท์มือถือด้วยมือสั่น แต่สัญญาณขาดหายในพื้นที่ห่างไกล นารีรู้ว่าเธอต้องหนีจากที่นี่ แต่ขาของเธอหนักราวกับติดกาว เสียงคลื่นยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุด ราวกับกำลังเยาะเย้ยความกลัวของเธอ นารีมองไปที่ร่างของชัยอีกครั้ง เขานอนนิ่งไม่มีลมหายใจเหลืออยู่ ความทรงจำของงานแต่งงานผุดขึ้นในใจ รอยยิ้มของเขาความอบอุ่นของมือเขา ทั้งหมดนั้นพังทลายในชั่วพริบตา นารีรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก บางสิ่งในใจบอกว่าเธอถูกตามล่า อัลวาลิดรู้เรื่องงานแต่งงานของเธอ เขารู้ว่าเธออยู่ในดูไบตอนนี้ ข้อความของเขายังคงดังก้องในหัว ฉันรู้ทุกอย่างและฉันจะไม่ปล่อยเธอ นารีเริ่มวิ่งไปตามชายหาด ทรายเกาะติดเท้าของเธอเหมือนโซ่ตรวน ลมพัดแรงขึ้นราวกับพยายามขัดขวาง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด นารีมองไปข้างหลังแต่ไม่มีใคร เพียงเงาของต้นปาล์มที่โยกไหว เธอวิ่งต่อไปมุ่งหน้าไปยังแสงไฟ โรงแรมหรูอยู่ไกลออกไปในระยะสายตา แสงไฟจากตึกสูงส่องสว่างราวความหวัง แต่ความกลัวยังคงครอบงำจิตใจของเธอ นารีรู้ว่าเธอหนีไม่พ้นจากเขา อัลวาลิดไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ ความสัมพันธ์ในอดีตของเธอกลับมาหลอกหลอน นารีสะดุดล้มลงบนทรายนุ่ม มือของเธอสัมผัสความเย็นของพื้นทราย เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู เธอลุกขึ้นมองไปรอบตัวอีกครั้ง เงามืดเคลื่อนไหวใกล้ต้นปาล์มอีกแล้ว นารีรู้ว่าเธอต้องไปให้ถึงที่ปลอดภัย แต่ทุกย่างก้าวรู้สึกหนักอึ้งยิ่งขึ้น กลิ่นทะเลผสมกับกลิ่นเลือดยังคงลอย ความทรงจำของชัยฉายขึ้นในใจเธอ รอยยิ้มของเขาความรักที่เขามอบให้ ทั้งหมดนั้นถูกทำลายในคืนนี้ นารีรู้ว่าเธอไม่สามารถไว้วางใจใคร แม้แต่ตัวเธอเองก็อาจเป็นภัย ความลับที่เธอเก็บไว้เริ่มเผยตัว บางสิ่งในใจบอกว่าเรื่องนี้เพิ่งเริ่มต้น นารีวิ่งต่อไปแสงไฟใกล้เข้ามา แต่ความมืดยังคงตามติดเธอไม่ปล่อย นารีวิ่งจนถึงแสงไฟของโรงแรมหรู เหงื่อไหลลงหน้าผากผสมกับกลิ่นเกลือทะเล ลมหายใจของเธอขาดเป็นห่วงในความตื่นตระหนก พื้นหินอ่อนเย็นเยียบใต้เท้าที่เปื้อนทราย ล็อบบี้โรงแรมสว่างไสวด้วยโคมไฟระยิบระยับ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยอยู่ในอากาศ พนักงานต้อนรับยิ้มแต่สายตาเต็มไปด้วยคำถาม นารีพูดตะกุกตะกักเกี่ยวกับเหตุการณ์บนชายหาด ชัยสามีของเธอนอนตายอยู่ที่นั่น เลือดของเขายังติดอยู่บนมือของเธอ พนักงานโทรเรียกตำรวจด้วยสีหน้าตื่นตระหนก นารีนั่งลงบนโซฟานุ่มในล็อบบี้ หัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หยุด ภาพของชัยฉายขึ้นในใจของเธอ รอยยิ้มของเขาก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลาย เสียงไซเรนตำรวจดังใกล้เข้ามาจากระยะไกล นารีรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องเธอ เธอมองไปรอบตัวแต่ไม่มีอะไรผิดปกติ หรือว่าเธอจินตนาการไปเองอีกครั้ง โทรศัพท์ในกระเป๋าของเธอสั่นเบาๆ ข้อความใหม่จากหมายเลขที่ไม่รู้จัก เธอหนีฉันไม่ได้นารี ข้อความนั้นเขียน หัวใจของเธอจมลงสู่ก้นบึ้งของความกลัว อัลวาลิดต้องเป็นคนส่งข้อความนี้ เขาเคยขู่แบบนี้เมื่อหลายเดือนก่อน นารีลบข้อความทิ้งด้วยนิ้วที่สั่น เธอไม่อยากให้ตำรวจเห็นสิ่งนี้ ตำรวจมาถึงพร้อมไฟกระพริบสีแดงน้ำเงิน ชายในเครื่องแบบถามเธอด้วยน้ำเสียงเข้มงวด นารีเล่าถึงเหตุการณ์บนชายหาด แต่เธอไม่พูดถึงอัลวาลิดเลยสักคำ ความลับของเธอหนักอึ้งในใจ กลิ่นกาแฟจากถ้วยบนโต๊ะลอยมา มันผสมกับกลิ่นเหงื่อและความกลัวของเธอ ตำรวจพาเธอกลับไปยังจุดเกิดเหตุ ชายหาดเงียบสงบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ร่างของชัยหายไปจากทราย นารีชะงักมองพื้นทรายว่างเปล่า เลือดที่เคยเปื้อนอยู่หายไปอย่างลึกลับ มีเพียงรอยเท้าจางๆบนผิวทราย ตำรวจมองเธอด้วยสายตาสงสัย คุณแน่ใจว่านี่คือที่เกิดเหตุ เขาถาม นารีพยักหน้าแต่ใจของเธอสั่นไหว บางสิ่งในทรายดึงดูดสายตาของเธอ วัตถุเล็กๆส่องแสงใต้แสงจันทร์ นารีก้มลงหยิบมันด้วยมือที่สั่น แหวนทองคำที่มีอักษรอาหรับิกสลักอยู่ หัวใจของเธอหยุดเต้นเมื่อเห็นมัน แหวนนี้เคยอยู่ในมือของอัลวาลิด เขาให้เธอเมื่อครั้งพบกันที่กรุงเทพ นารีซ่อนแหวนไว้ในกำมืออย่างรวดเร็ว ตำรวจไม่สังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของเธอ ไม่มีร่างกายไม่มีร่องรอยตำรวจพูด น้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกผิด นารีรู้ว่าพวกเขาไม่เชื่อคำพูดของเธอ เธอรู้สึกถึงสายตาที่มองจากเงามืด บางสิ่งกำลังรอคอยโอกาสของมัน ลมทะเลพัดแรงหนาวเย็นถึงกระดูก นารีถูกพากลับไปที่โรงแรม ตำรวจบอกว่าเธอต้องรอการสอบสวน ห้องพักของเธอเงียบสงบเกินไป กลิ่นดอกไม้จากเมื่อคืนยังคงลอยอยู่ แต่ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนกลิ่นงานศพ นารีล็อกประตูและตรวจหน้าต่างทุกบาน เธอนั่งลงบนเตียงมือยังกำแหวน แหวนนั้นหนักราวกับแบกความลับทั้งโลก เธอได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตู หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ใคร เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบ นารีเดินไปที่ประตูด้วยขาที่อ่อนแรง เธอมองผ่านช่องตาแมวแต่ไม่มีใคร เพียงเงาของโคมไฟที่โยกไหวในทางเดิน เธอกลับมานั่งที่เตียงหายใจที โทรศัพท์ของเธอสั่นอีกครั้งบนโต๊ะ ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอ ชัยไม่ได้ตายแต่มันเพิ่งเริ่มต้น นารีรู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูกสันหลัง ข้อความนี้มาจากหมายเลขเดิม อัลวาลิดรู้มากกว่าที่เธอคาดคิด เธอโยนโทรศัพท์ลงบนเตียงด้วยความกลัว แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้อง เงาของม่านโยกไหวราวกับมีชีวิต นารีรู้ว่าเธอไม่ปลอดภัยที่นี่ แต่การหนีตอนนี้อาจยิ่งอันตราย เธอหยิบแหวนขึ้นมาดูอีกครั้ง อักษรสลักบนนั้นเหมือนคำสาป มันเตือนเธอถึงคืนที่พบอัลวาลิด คืนนั้นที่กรุงเทพฝนตกหนัก เขาเข้ามาในชีวิตของเธอราวพายุ รอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจเธอสั่น นารีรู้ว่าเธอทำผิดตั้งแต่วันนั้น แต่ความหลงไหลทำให้เธอตาบอด ตอนนี้ชัยหายไปและเธอถูกตามล่า นารีเดินไปที่หน้าต่างมองออกไป เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงไฟนับล้าน แต่ความมืดในใจของเธอกลืนกินทุกอย่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกรอบ คราวนี้ดังกว่าเดิมและเร่งร้อน นารีถอยหลังจนชนกำแพงเย็น เธอไม่กล้าเปิดประตูในตอนนี้ เสียงเคาะหยุดลงแต่ความเงียบยิ่งน่ากลัว นารีรู้สึกถึงลมหายใจที่คอของเธอ แต่เมื่อหันไปไม่มีใครอยู่ที่นั่น แหวนในมือของเธอร้อนราวกับไฟ เธอโยนมันลงบนพื้นด้วยความตื่นตระหนก แหวนกลิ้งไปหยุดที่มุมห้อง แสงจันทร์ทำให้มันส่องวาวราวกับตา นารีรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ทุกทางเลือกดูเหมือนกับดัก เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยมือสั่น ข้อความใหม่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง มองไปที่ประตูฉันรออยู่ หัวใจของนารีหยุดเต้นชั่วขณะ เธอรู้ว่าเขาอยู่ใกล้กว่าที่คิด อัลวาลิดไม่เคยปล่อยเธอไปจริงๆ นารีมองไปที่ประตูด้วยความกลัว เงาดำเคลื่อนไหวผ่านช่องใต้ประตู เสียงฝีเท้าดังเบาๆในทางเดิน เธอรู้ว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกวินาที นารีต้องตัดสินใจว่าจะหนีหรือเผชิญหน้า แต่ทุกทางเลือกนำไปสู่ความมืด กลิ่นดอกไม้ในห้องเริ่มฉุนขึ้น ราวกับกำลังเตือนถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา นารีรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ นารียืนนิ่งหน้าประตูมือสั่นขณะจับลูกบิด เงาดำใต้ช่องประตูหายไปอย่างกระทันหัน เสียงฝีเท้าในทางเดินเงียบลงราวกับไม่เคยมี กลิ่นน้ำหอมในห้องเริ่มฉุนจนแสบจมูก หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก นารีกลั้นหายใจผลักประตูออกช้าๆ ทางเดินว่างเปล่ามีเพียงแสงไฟสลัว พรมแดงนุ่มใต้เท้าซ่อนเสียงฝีเท้าของเธอ ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดผ่านตัวเธอ นารีเดินไปตามทางเดินด้วยความระแวง ทุกเงามืดดูเหมือนภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่ โทรศัพท์ในมือของเธอสั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอสว่าง ลงมาที่ล็อบบี้ฉันรออยู่ นารีรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูกสันหลัง อัลวาลิดอยู่ใกล้กว่าที่เธอคิด เธอเดินไปที่ลิฟต์ด้วยขาที่สั่น กระจกในลิฟต์สะท้อนใบหน้าซีดเซียวของเธอ กลิ่นโลหะในลิฟต์ผสมกับกลิ่นเหงื่อ นารีกดปุ่มล็อบบี้ด้วยนิ้วที่เย็นเฉียบ ลิฟต์เคลื่อนตัวลงช้าๆราวกับยืดเวลา เมื่อประตูเปิดล็อบบี้เงียบสงัดผิดปกติ โคมไฟระยิบระยับส่องแสงราวกับดวงดาว พนักงานต้อนรับหายไปจากเคาน์เตอร์ นารีเดินออกจากลิฟต์ด้วยความระวัง พื้นหินอ่อนเย็นเยียบสัมผัสฝ่าเท้าของเธอ เสียงน้ำพุในล็อบบี้ดังก้องในความเงียบ นารีมองไปรอบตัวหัวใจเต้นแรงขึ้น เงาดำเคลื่อนไหวใกล้โซฟามุมห้อง เธอหยุดชะงักมือกำโทรศัพท์แน่น อัลวาลิดเธอเรียกด้วยน้ำเสียงสั่น ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงน้ำพุ นารีเดินเข้าไปใกล้เงานั้นช้าๆ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายลอยมาในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงานั้นหันมาเผยใบหน้าที่คุ้นเคย ไม่ใช่อัลวาลิดแต่เป็นชายแปลกหน้า เขายิ้มดวงตาเย็นชาดุจน้ำแข็ง นารีคุณดูเหมือนเห็นผีเขาพูด น้ำเสียงของเขานุ่มแต่แฝงความน่าสะพรึงกลัว นารีถอยหลังมือสัมผัสกำแพงเย็น คุณเป็นใครคุณรู้จักฉันได้ยังไง ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ยิ่งขึ้น กลิ่นน้ำหอมของเขาคล้ายอัลวาลิดจนน่าขนลุก ฉันชื่อซาเยดะคนของอัลวาลิด นารีรู้สึกโลกหมุนคว้างในพริบตา ซาเยดะยิ้มกว้างเผยฟันขาววาว อัลวาลิดส่งฉันมาเก็บกวาดความวุ่นวาย นารีรู้สึกขาหมดแรงอยากทรุดลง เธอมองหาทางหนีแต่ไม่มีทางออก ซาเยดะเดินวนรอบเธอราวกับนักล่า ชัยไม่ได้ตายเขาอยู่กับเรา คำพูดนั้นเหมือนมีดแทงใจนารี เธอส่ายหน้าไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ฉันเห็นเขาเขานอนตายบนชายหาด ซาเยดะหัวเราะ เสียงดังก้องในล็อบบี้ คุณเห็นสิ่งที่เราต้องการให้เห็น นารีรู้สึกถึงกับดักที่รัดแน่น กลิ่นน้ำหอมของซาเยดะฉุนจนวิงเวียน เธอมองไปที่ประตูทางออกโรงแรม แสงไฟจากถนนดูไบสว่างไสวด้านนอก นารีวิ่งไปที่ประตูด้วยพลังทั้งหมด ซาเยดะตะโกนเรียกแต่เธอไม่หยุด ประตูอัตโนมัติเปิดออกช้าเกินไป ลมร้อนจากถนนดูไบพัดเข้าหน้าเธอ กลิ่นฝุ่นและน้ำมันเครื่องลอยมา นารีวิ่งออกไปบนถนนที่พลุกพล่าน รถยนต์บีบแตรดังสนั่นเมื่อเธอตัดหน้า เธอได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา ซาเยดะยังคงตามล่าเธอไม่หยุด นารีวิ่งเข้าไปในตรอกมืดข้างตึก กลิ่นขยะเน่าเหม็นลอยมาจากถังขยะ กำแพงคอนกรีตครุขระถลอกแขนของเธอ เสียงฝีเท้าของซาเยดะดังใกล้เข้ามา นารีหันไปเห็นเงาของเขาที่มุมตรอก เธอซ่อนตัวหลังถังขยะด้วยใจระทึก กลิ่นเหม็นทำให้เธอแทบอาเจียน หัวใจของเธอเต้นดังจนกลัวเขาจะได้ยิน ซาเยดะเดินช้าๆผ่านถังขยะของเธอ รองเท้าหนังของเขาส่งเสียงบนพื้นเปียก นารีกลั้นหายใจมือกำแหวนในกระเป๋า แหวนของอัลวาลิดยังร้อนในมือของเธอ ซาเยดะหยุดเดินหันมองรอบตัว นารีฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ น้ำเสียงของเขาทำให้เลือดในตัวเย็น นารีรู้ว่าเธอต้องเคลื่อนไหวเดี๋ยวนี้ เธอวิ่งออกจากตรอกมุ่งหน้าไปถนนใหญ่ แสงไฟจากตึกระฟ้าส่องสว่างราวกลางวัน รถแท็กซี่จอดอยู่ข้างหน้าตลาดกลางคืน นารีกระโดดขึ้นรถหายใจหอบหนัก ไปที่สถานีตำรวจเร็วเข้าเธอตะโกน คนขับพยักหน้ามองเธอผ่านกระจก กลิ่นน้ำยาปรับอากาศในรถฉุนแสบจมูก นารีมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว เงาของซาเยดะหายไปในฝูงชน แต่เธอรู้ว่าเขายังตามอยู่ รถแท็กซี่เคลื่อนตัวผ่านถนนที่จอแจ เสียงแตรรถและผู้คนดังระงมในหู นารีรู้สึกถึงแหวนในกระเป๋าของเธอ มันเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความผิดพลาด อัลวาลิดวางแผนทุกอย่างไว้ตั้งแต่แรก ชัยอาจยังมีชีวิตหรือเป็นเพียงคำลวง นารีไม่รู้ว่าควรเชื่ออะไรอีกต่อไป สถานีตำรวจปรากฏขึ้นในระยะสายตา ตึกคอนกรีตสีเทาดูแข็งกร้าวและเย็นชา นารีลงจากรถมือยังกำแหวนแน่น กลิ่นฝุ่นจากถนนผสมกับเหงื่อของเธอ เธอเดินเข้าไปในสถานีด้วยขาที่สั่น ตำรวจที่เคาน์เตอร์มองเธอด้วยสายตาเฉยเมย นารีเล่าถึงซาเยดะและเหตุการณ์ในล็อบบี้ แต่เธอไม่พูดถึงแหวนหรืออัลวาลิด ความลับของเธอยังคงหนักอึ้งในใจ ตำรวจจดบันทึกด้วยท่าทีไม่มั่นใจ ไม่มีร่างกายไม่มีหลักฐานเขาพูด นารีรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ครอบงำ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างของสถานี เงาดำเคลื่อนไหวในความมืดด้านนอก หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ซาเยดะหรืออาจเป็นอัลวาลิดยังอยู่ที่นั่น นารีรู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับความจริง แต่ความจริงนั้นอาจอันตรายเกินไป กลิ่นกาแฟจากเครื่องในสถานีลอยมา มันไม่ช่วยให้เธอรู้สึกสงบลงเลย นารีรู้ว่าเวลาเหลือน้อยลงทุกวินาที บางสิ่งกำลังรอคอยในเงามืด นารีนั่งตัวสั่นในสถานีตำรวจที่เย็นเยียบ กลิ่นกาแฟเก่าในถ้วยกระดาษฉุนจมูก แสงไฟนีออนสั่นไหวสร้างเงาบนกำแพง เสียงพัดลมเพดานดังคลืดคลาดในความเงียบ แหวนของอัลวาลิดยังคงร้อนในมือของเธอ นารีกำมันแน่นจนเจ็บฝ่ามือ ตำรวจมองเธอด้วยสายตาเต็มไปด้วยสงสัย คุณต้องให้ข้อมูลมากกว่านี้ เขาพูด นารีพยักหน้าแต่ปากของเธอปิดสนิท ความลับของเธอหนักราวกับตะกั่ว ภาพของชายนอนตายยังคงหลอกหลอน แต่คำพูดของซาเยดะทำให้ทุกอย่างสับสน ชัยไม่ได้ตายเสียงนั้นดังก้องในหัว นารีรู้สึกถึงสายตาที่จับจ้องจากมุมห้อง เธอหันไปแต่มีเพียงเงาของเก้าอี้ โทรศัพท์ของเธอสั่นบนโต๊ะไม้เก่า ข้อความใหม่ปรากฏบนหน้าจอที่ร้าว มาที่ทะเลทรายคืนนี้เที่ยงคืน หัวใจของนารีหยุดเต้นชั่วขณะ ข้อความนี้ไม่มีชื่อผู้ส่งอีกครั้ง อัลวาลิดหรือซาเยดะต้องอยู่หลังเรื่องนี้ นารีลุกขึ้นขอตัวออกจากสถานี ตำรวจเตือนว่าเธอไม่ควรออกไปไหน แต่ความกลัวผลักเธอให้ก้าวต่อไป ถนนดูไบยามค่ำคืนสว่างด้วยแสงไฟ กลิ่นอาหารจากร้านข้างทางลอยมา นารีเรียกแท็กซี่มุ่งหน้าไปทะเลทราย ที่นั่นคือที่ที่ทุกอย่างจะชัดเจน รถเคลื่อนผ่านเมืองที่ไม่เคยหลับ เสียงเครื่องยนต์ดังกลบความเงียบในใจ นารีมองออกไปนอกหน้าต่างรถ ตึกระฟ้าค่อยๆหายไปในความมืด ทรายเริ่มปรากฏในแสงไฟหน้ารถ กลิ่นฝุ่นแห้งลอยเข้ามาในรถ นารีลงจากแท็กซี่ที่ขอบทะเลทราย ลมร้อนพัดผ่านราวกับกระซิบคำเตือน ทรายเย็นใต้เท้าทำให้เธอสั่น แสงจันทร์ส่องสว่างบนผืนทรายกว้างใหญ่ นารีเดินไปข้างหน้ามือกำแหวนแน่น เงาดำปรากฏขึ้นไกลออกไปในทะเลทราย หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆมายังเธอ นารีหยุดเดินมองเงาด้วยความกลัว อัลวาลิดเธอเรียกด้วยน้ำเสียงสั่น เงาหยุดนิ่งแล้วก้าวออกจากความมืด ใบหน้าของชัยปรากฏใต้แสงจันทร์ นารีถอยหลังขาสั่นจนแทบล้ม ชัย คุณยังมีชีวิตอยู่ เธอตะโกน ชัยยิ้มแต่ดวงตาเย็นชาดุจน้ำแข็ง นารีทุกอย่างเป็นไปตามแผน คำพูดของเขาทำให้โลกของเธอพังทลาย เลือดที่ชายหาดความตายของเขา ทุกอย่างเป็นเพียงละครที่จัดฉาก นารีรู้สึกถึงการทรยศที่แทงใจ คุณรู้เรื่องอัลวาลิดตั้งแต่แรกเธอถาม ชายก้าวเข้าใกล้มือถือมีดสั้น แสงจันทร์สะท้อนใบมีดวาวับ อัลวาลิดเป็นเพียงหมากในเกมนี้ นารีรู้สึกถึงความหนาวเย็นในกระดูก ทรายรอบตัวดูเหมือนจะกลืนเธอ กลิ่นฝุ่นและความกลัวผสมกันในอากาศ ชายเดินวนรอบเธอราวกับนักล่า ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณและเขา นารีสายหน้าน้ำตาไหลลงแก้ม ทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ ชัยหยุดเดินมองเธอด้วยสายตาไร้ความปราณี เงินของอัลวาลิดคือเป้าหมายของฉัน นารีตระหนักถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ชัยไม่เคยรักเธอเขาใช้เธอ ความสัมพันธ์ของเธอกับอัลวาลิดเป็นกับดัก ชัยวางแผนทุกอย่างตั้งแต่วันแรก นารีรู้สึกถึงมีดที่จ่อคอของเธอ ใบมีดเย็นเยียบสัมผัสผิวของเธอ กลิ่นโลหะจากมีดผสมกับเหงื่อ คุณจะฆ่าฉันเหมือนที่แกล้งตาย ชัยหัวเราะ เสียงดังก้องในทะเลทราย ฉันไม่เคยตาย และคุณจะไม่ตาย นารีสับสนคำพูดของเขาคลุมเครือ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังจากด้านหลัง เงาอีกคนปรากฏขึ้นในความมืด อัลวาลิดเดินออกมาด้วยรอยยิ้มเย็นชา นารีรู้สึกถึงกับดักที่รัดแน่นยิ่งขึ้น ทั้งสองคนนี้วางแผนด้วยกันเธอคิด อัลวาลิดมองชัยด้วยสายตาแข็งกร้าว ชัยคุณทำงานของฉันเสร็จหรือยัง นารีรู้สึกโลกหมุนคว้างในพริบตา ชัยและอัลวาลิดรู้จักกันตั้งแต่แรก เธอเป็นเพียงเหยื่อในเกมของทั้งคู่ กลิ่นฝุ่นในทะเลทรายฉุนจนแสบจมูก นารีถอยหลังมองหาทางหนี แต่ทรายรอบตัวดูเหมือนกำแพง ชัยลดมีดลงแต่สายตายังจับจ้อง อัลวาลิดเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทีสงบ นารีคุณทำให้ทุกอย่างซับซ้อน น้ำเสียงของเขานุ่มแต่แฝงอันตราย นารีรู้ว่าเธอต้องหนีเดี๋ยวนี้ เธอวิ่งออกไปในความมืดของทะเลทราย ทรายเกาะเท้าทำให้ทุกย่างก้าวหนัก เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ชัยและอัลวาลิตะโกนเรียกจากด้านหลัง นารีไม่หันกลับเธอวิ่งต่อไป แสงจันทร์นำทางเธอผ่านผืนทราย กลิ่นฝุ่นและความกลัวครอบงำจิตใจ นารีเห็นแสงไฟจางๆในระยะไกล อาจเป็นค่ายพักแรมหรือแสงหลอกตา เธอวิ่งไปหาแสงนั้นด้วยความหวัง แต่เสียงฝีเท้าของทั้งคู่ยังตามมา นารีรู้ว่าเธอหนีไม่พ้นจากพวกเขา แหวนในมือของเธอยังร้อนราวไฟ มันเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความผิดพลาด นารีโยนแหวนทิ้งลงบนผืนทราย แสงจันทร์ทำให้มันส่องวาวครั้งสุดท้าย เธอวิ่งต่อไปหายใจถี่และหนัก แสงไฟในระยะไกลชัดเจนขึ้นเล็กน้อย นารีสะดุดล้มลงบนทรายเย็น มือของเธอสัมผัสก้อนหินในความมืด เธอหยิบมันขึ้นมามือสั่นด้วยความกลัว เสียงฝีเท้าของชัยและอัลวาลิดใกล้เข้ามา นารีลุกขึ้นหันหน้าเผชิญหน้ากับพวกเขา ฉันจะไม่ยอมให้คุณควบคุมอีก น้ำเสียงของเธอแข็งกร้าวเกินคาด ชัยและอัลวาลิดหยุดเดินมองเธอ รอยยิ้มของทั้งคู่ทำให้เธอสั่น นารีเกมนี้ใหญ่กว่าที่คุณคิดอัลวาลิดพูด นารีรู้สึกถึงความลับที่ยังซ่อนอยู่ บางสิ่งในน้ำเสียงของเขาน่าสะพรึงกลัว แสงไฟจากระยะไกลเริ่มจางลง นารีรู้ว่าเธอต้องต่อสู้เพื่อมีชีวิต แต่ความจริงใหม่กำลังรออยู่ในเงามืด